สวัสดีครับกลับมาพยากรณ์นะครับ ประจำเดือนกันยายนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ประจำเดือนกันยายนเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับจะมีเรื่องต่างๆ เรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับ ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ เข้าไปเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับ มีคนหยิบยื่นโอกาสต่างๆให้นะครับ รวมถึงมีคนมาสร้างความเดือดร้อนให้ด้วยนะครับ ให้ระวังปัญหาในเรื่องของมือที่สามให้ดีนะครับ จะมีคนที่เข้ามาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวคุณเลยนะครับผมโดยเฉพาะความสัมพันธ์อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะกับเพื่อนคนรักก็ตามนะครับ จะมีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้แก้ปัญหาให้ดีนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับผมในเรื่องของการงานนะครับผมงานต่างๆนะครับ ที่คุณจะต้องรับผิดชอบในเดือนนี้เนี่ยจะมีคนมอบหมายภาระต่างๆมาให้นะครับผมรวมถึงคุณเนี่ยยังไม่เห็นเลยว่างานที่คุณได้รับมาเนี่ยจะมีผลสำเร็จยังไง จะมีผลดีกับคุณยังไงนะครับ แต่ขอให้คุณเนี่ยลงมือทำไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตั้งใจทำให้ดี มีคนให้ความช่วยเหลือด้วย และโอกาสข้างหน้าเนี่ยงานนี้จะเป็นงานที่ดีสำหรับตัวคุณเองนะครับผมในเรื่องของการเงินนะครับ เดือนนี้ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับ ให้คิดทบทวนให้ดีนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั้นตัวคุณจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องใช้มัน เพราะว่าเดือนนี้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับ จะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณด้วย เพราะฉะนั้นตัวคุณจะต้องเซฟการเงินของตัวคุณให้ดีนะครับผม เดือนนี้ยังไม่มีโชคในด้านของการเงินนะครับ สำหรับในเรื่องของความรักนะครับ ยังเป็นความรักที่ไม่มีความแน่นอนชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับผมยังคงหลงไหลอยู่ ถ้าเป็นความรักสำหรับคนที่เพิ่งคบกันนะครับ จะเป็นความรัก เป็นความรักที่เรียกว่าหลงมากกว่ารักจริงๆนะครับผมอาจจะต้องใช้เวลาดูมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ ในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่พอใจนะครับ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ขัดอกขัดใจกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ความรักเรียกว่า ดูกันไปสักพักนิ่งๆก่อนจะดีกว่านะครับผมในเรื่องของสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอาหารการกินหน่อยนะครับ อย่ากินอาหารร้อนจนเกินไปหรือเผ็ดจนเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้นะครับผมอันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการกินนะครับ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับ การทำบุญเสริมดวงเนี่ยในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ อยากให้ไปทำบุญในการซ่อมแซมอารามนะครับ วัดวาอาราม หรือบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนสร้างศาลานะครับ เพื่อเป็นสาธารณกุศล อันนี้จะดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ประจำเดือนกันยายนครับ